แต่ว่าความชื้นตรงไหนนะครับ
โอ้นี่คือว่าบอ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ
บอบอบอฟัก
พอดีมาพ้อ
ครับ
ได้เนาะ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ถ้าความชื้นบ่ได้มันไข่ออกบ่ธรรมดา
บ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่
อ๋อ
เพิ่นมาถ่ายฟาร์มอึ่ง
อ้ายนี่เอาไข่มันมาแล้วก็มาเสียบไว้ในนี้
เอามาทุกมือครับเอามาจากบ่อ
เพ้า เดี๋ยวมาเบิ่งเบื้องหลังเพิ่นนะคะ
ไอ้เพิ่นมาฟักอยู่นี่เลย
ครับ
พอมันโตน้อยๆก็ตักออกใส่แก้ว
เบื้องหลังหลังอีหลีค่ะตอนนี้
นี่ครับที่มือ
สี
แต่ว่าผมเกี่ยวออกอยู่
ครับผมสุดยอดครับ
คือคือห้องดีค่ะ
ไม่ใส่แม่นะครับลุงนะ
มาแต่กับแม่นครับ
หนาว
คือหลายแท้
ไอ้ สาวน้ำเลี้ยงกำลังมาสิมาซื้ออึ่งไปเลี้ยงครับ
บ่แม่นสิมาถ่ายคนดัง มาแอบถ่ายเบื้องหลังคนดังค่ะ
ว่าแม่สิเลี้ยงอึ่งเป็นอาชีพเสริม
โอ้มีหม่องเลี้ยงบ่าวนิวเอ้ย
ครับนี่นี่แหละผู้มาเปิดไอ้ไอ้ไอ้เตียดุนแจ้งเกิดได้เรื่องขอบขอบคุณไปได้เนาะ
ครับ
ครับ ที่มาไทยคนแหละ
เด้
เอาเดี๋ยวสุดท้ายเอาให้ไอ้ฝากฝากหยังถึงพี่น้องเกษตรกรที่คิดอยากสิเลี้ยงแมงดาเลี้ยงอึ่งเลี้ยงอิหยังเนี่ยครับ
โอ้เลี้ยงเลี้ยงอึ่งเนี่ยเออเลี้ยงมะนาวนี่เลี้ยงยากแห้งแต่ถ้าบ่ใส่ใจ
ครับ
เลี้ยงนี่บางคนเลี้ยงก็ตายเบิด แมงดา
โทรศัพท์
ครับผม เดี๋ยวอึ่งนี่ง่ายได้เนาะ
อึ่งนี่ง่ายบางคนก็เลี้ยงเอาไปไปตายเบิดคือกัน
มันเอาเอาพี่น้องเอาไปหอดใหม่ๆเองได้จะบ่ตาย
เขาถามเพิ่นครับบอกวิธีเฮ็ดบ่ครับเรียบร้อย
ครับ
เอาลงดินเลย
เตรียมบ่อไว้ก่อน
บอกตัวหน่อยเขาโทรมาเฮ็ดจั่งใดก่อน
ครับ ต้อง
ก็บอกบอกวิธีเข้าไป
เฮ็ดบ่อก็คือเอาดินใส่ไว้ในบ่อ
ครับต้องใส่น้ำบางคนปล่อยลงน้ำตายเบิดคือกัน
ครับอ๋อแต่ว่าแต่ว่าบ่อที่เราเตรียมไว้นี่ดินก็ต้องให้มีความชื้นแม่นบ่ครับ
ครับดินห้ามแห้งแต่ว่าห้ามแฉะอีกเด้
ครับ ห้ามแห้งห้ามแฉะ ไปฮอดก็เทลงหันเลย
ครับ
เพิ่นสิมุดลงเองบ่ครับบัด
เดี๋ยวต้องเองครับยังบ่แรงจังเอาให้ให้ปลวกกิน
ครับ แต่ว่าผู้ใดสิเอาอึ่งไปนี่เตรียมขุดบ่อไว้เลย
ครับฝังปลวกไว้ในบ่อเลยก็ได้
โอ้ครับครับฝังไว้ในดินก็ได้
เพราะว่า เพราะว่าปลวกมันก็ ออกลูกในห้างมันคือกัน
ครับ
บ่มีบ่มีบ่ดอกปลวก
ผมก็สิขยายไปเลยกัน
ครับ
ครับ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 
กลางคืนปลวกขึ้นหากินพอกันก็อึ่งพอดี
ครับ
เพราะว่าผมเบิ่งตาม ป่าหญ้ากลางคืนปลวกมันขึ้นเป็นแถวอึ่งก็ลักกินคือกัน
สังเกตตามธรรมชาติ
ครับ
ครับครับ
ปลวกปล่อยหลายครับปล่อยปล่อยป่าหญ้านะบ่ได้จับเอา
ก็สรุปก็บ่ยากเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับเอาใครอยากมาเบิ่งมาเยี่ยมชมก็ให้เพิ่นติดต่อทางไหนครับ
เบอร์โทรครับ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
เก้าสามสี่หกศูนย์ห้าหก
ครับพี่อดุล
ครับ
ไอเฟสได้
เฟซก็ซื้ออดุลครับภาษาอังกฤษ
ครับ อดุล
ครับ
นามสกุล
พูลเพิ่ม
ครับเฟซนี่ทั้งทั้งชื่อทั้งนามสกุลเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับเฟซอดุลคูณเพิ่มจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเด้ออ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับไปครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณพี่อดุลคูณเพิ่มที่แบ่งปันความรู้เรื่องอึ่งนะครับเด้อแล้วก็ให้ เยี่ยมชมฟาร์มนี่ครับเบิ่งครับ
เจ้าถ่ายแล้วบ่นี้
เต็มเลยครับ
ถ่ายแล้วบ่โอ้ยเนาะมื้อวานนี่บ่ได้ถ่ายตัวเกลี้ยงๆแบบ
ไปแล้ว <laughs>
อุ้ยลืม
นี้เด้
ว่า
ฝากลืมฝากช่องครับ
งามแห้งครับนี่ครับ
มือมือ
ผมเปิดผมเปิดช่องหน่อยๆนะครับช่องยูทูบ
โอ้เปิดช่อง YouTube อยู่เอาซื้อช่องหยังครับมา
ดงน้ำร้อนฟาร์มครับ
ดงลำดวนฟาร์ม
มีชายเพิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับดงลำดวนฟาร์มนี่นะครับพี่น้องอึ่งเด้ออึ่งสวยๆครับ ของแท้เลยเหนื่อยเนาะ
ของแท้
ครับ
นี่ก็ของแท้
ของแท้
<laughs> มาแอบมาถ่ายเบื้องหลังเบื้องนี่
ต้ม ซื้อซื้อไปต้มใส่ใบบักขามอ่อนได้บ่
<laughs> ขายคูณละเท่าใดก็ คูณละเท่าใดคูณละห้าสิบว่าซั่น
<laughs> กูละห้าสิบ
นี่ที่ส่ง
ซื้อไปร้อยหนึ่งไปยักสี่ตัวเนี่ยไปต้มใส่ใส่น้ำหลายๆสดน้ำ
เดี๋ยวแบ่งให้ไปต้มครับ
เออหรือว่าไงไปต้ม
บ่บ่บ่เอาผมเบาเลยเอาเดี๋ยวคลิปหน้าขอกันใหม่นะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อย่า อย่าเพิ่งปิดได้ทางนั้นมาเบิ่งนี่ก่อนนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ก่อนนี่
ลอยคู่เลยครับ
ออนซ่อนน่ะ
ที่ไหนจะไรครับที่ไหน
บ่แล้วเทบ้านที่เมืองเขาไต่บ่มีเด้
ผมมีครับมาก
ฝนตกจนว่าเขาเจ้าก็หาบ่มีแหม เขาบ่ได้เลี้ยงคือเฮาแม่นบ่ โอ้ยเนาะคักคักหลายคักหลาย
นี่ถ้าถ้าจ้อแบบถ้าจ้อขางคือตายถ้าจ้อแบบรอดครับนี่
อ๋อจอจอมุมเนาะ
นี่
อ๋อวิธีการแผงอะ
ไม่ไม่เจาะแบบนี้
จอมุมเอ้ยไข่เต็มพุไข่เต็มท้อง
ตอนนี้ไม่เขาเจาะแบบมันเขาไปเลี้ยงกันดีป่ะมันตายเดี๋ยว นี่
นะ
ปกติเจาะอย่างนี้นะ
นั่นใส่ใส่อึ่งไปแล้วบ่คะ โอ้อึ่งน้อยโอ้ตอนนั้นลูกอึ่ง
อึ้งลูกนะครับเนี่ยอึ้งหน่อยครับ
คือบ่าวนิวว่าเลยนี่อุ๊ยอันสี่ตัวต้มอิ่มพอดี
โอ้ สมตะตัวไทยนะ
เอ้ยท้องบ่เจ็บบ่หันกระโดดใส่หม้อ
สิบเจ็ดจังหวัดครับ
ฮะ
วันนี้สิบเจ็ดจังหวัด
ส่งสิบเจ็ดจังหวัดปัดติโท ฮะ คือจังเอาบ่าวนิวแล้วไล่สดอยู่ ติดสองไม้เลย
ครับมาแล้วครับ
ที่การบุญ
อ่าที่พามาเบิ่งอึ่งครับ
ฝากนะ หยิบก็ให้นะ
เราจะมาชมฟาร์มอึ่งครับ อ่า ได้มาแล้วทักทายกันนะครับเด้อ อ่าพี่น้องมาเบิ่งอึ่งอึ่งสดๆครับ
อึ่งสด
สดสด
มวยอึ่งแข็ง
ฟาร์มอึ่ง
สดจริงๆ
ดงลำดวนฟาร์มครับไป
แข็งครับ
แม่น
ดงลำดวนฟาร์ม
ใส่ไม่อยู่บ่
พิกัด
มี
นะครับ
บ้านบ้านพานบุญ
ไม่อยู่บ่
บ้านพรานบุญตำบล
น้องขอน
หนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อน สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้อง พอดีมาถ่ายทำรายการนะครับมาถ่ายฟาร์มอึ่งที่อดุลนะครับที่อดุล แล้วก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอึ่งนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งสามร้อยยี่สิบแปดท่านนะครับ
โอ้ข้าวเดียว
โอ้ข้าวเดียว
อยู่อยู่ไสแน่เนาะครับเนาะพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วบ่ครับ
คือขากแท้แน่นอนแน่นอน
สามร้อย
แน่นอนแน่นอน
มาชมอึ่งกันเลยครับพี่น้อง
แน่นอนแน่นอน
ใส่ใส่เอ้ย
นี่เด้สวัสดีค่ะเห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ดีเจสาวดีเจสาวน้ำยืน
เบื้องหน้าอยู่บ่ เบื้องหน้าอยู่บ่ว่าซั่น
ครับ เจ้าของช่อง YouTube
อีสานออนซอน
ครับอีสานออนซอนนี่นะครับพี่น้องอึง
โดยสาวน้ำยืนค่ะ
กำลังเต้นสวดซาดสวดซาดอยู่ครับนี่ครับ
เตรียมทรงเตรียม
เห็นบ่ล่ะฟาร์มอึงเพิ่นเลี้ยงอึงขายครับคุณเจ้าของครับฟาร์มพี่อดุล
ครับสวัสดีครับ
ครับเจ้าของฟาร์มพี่อดุลนะครับเด้อ ไปติดตามในเพจได้ซื้อซื้อยังไงอดุล
ครับ เอ ดี ยู แอล
ครับนามสกุล
พูดเพิ่มครับ
เฟซบุ๊กอดุลพูนเพิ่มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พี่น้องเดี๋ยว เอาเบิ้งกล้องหลังกันนะครับจนมันจังจะชัดนะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ้ง เพื่อใครอยากกินต้มอึ่งครับ ปึ๊บอ่า
ต้มอึ่ง
มีบรรยากาศรอบๆนะครับเด้อ
ไลฟ์สด
บรรยากาศ
บรรยากาศบรรยากาศ
รอบๆอันนี้ก็
บรรยากาศบ้านป่า
ของแท้เลยครับนี่ครับ
เตรียมส่งครับสิบเจ็ด
นี่ครับพี่น้อง
สิบเจ็ดจังหวัดมานี่
อึ่งอายุหนึ่งปีได้เนาะ
ครับ
อึ่งหนึ่งปีนะครับ มื้อนี้เตรียมส่งไปสิบเจ็ดจังหวัดครับอันนี้เป็นนี่เป็นลูกอึ่งครับลูกอึ่ง
เนี่ยครับ
ลูกอึ่งอายุเท่าไหร่กันนี่
สิบห้ามื้อครับ
อายุสิบห้าวันครับเตรียมเตรียมส่งแล้วครับถุงนี้จะโตครับ
ถุงละพันครับถุงละพันตัว
หนึ่งพันโตครับผมราคา
สองร้อยสองสองร้อยบาทครับ
สองสองพันบาท
สองพันบาทครับ
สองพันบาท
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าแป๊บ
จะหาจอบ
ปะโคนชัยบุรีรัมย์เตรียมรับนะครับพี่สมสกุลวงเวียน
รับมืออื่น
ครับผมรับพรุ่งนี้ยี่สิบคู่ นี่ครับเป็นบรรจุใส่ตะกร้าอย่างดี
นั่นครับมันหาสิบคูมีร้อยคู
คู่จักบาทไอ้คู่จักบาท
หาสิบครับ
คู่ละห้าสิบบาทนะครับอึ่งนะครับเด้อ อึ่งอายุหนึ่งปีเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนาะ
ครับกำลังไข่ในท้องเลย
เอาไปนี่เอาไปนี่ไปออกลูกได้เลย
ได้เลยครับ
ครับพูดแม่นเมิดนะครับพี่น้องเด้อ จังหวัดอุดรจังหวัดพิษณุโลกอยุธยา หนองคายนะครับราชบุรีก็มีครับนครสวรรค์พุ่นครับ
ครับ ครับร้อยคู
พิษณุโลกขอนแก่นอันนี้หนึ่งร้อยคู่
ตะกน
ภาพภาพชัดเสียงชัดบ่ครับพี่น้องลืมถามครับโอ้ <laughs> อ้าวสวัสดีน้องก๊อฟกัญญานันท์เกษตรพอเพียงสวัสดีพี่วัดดาบวัดนะครับเด้อ โลละจักบาทครับบาวนี่เพิ่นบ่ได้ขายเป็นกิโลนะครับ
ตอนนี้ยอดจองหลายครับ
ลูกลูกมันนี่ขายโลละเจ็ดพันครับพี่น้อง
เอาว่า
ครับแต่ว่าตอนนี้เช่าขายเป็นกิโลแล้วครับขายเป็นขายเป็นโต ลูกน้อยๆโตละ
สองบาทสองบาทครับ
ตัวละสองบาทครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างนี้ยังเป็นระเบิงครับนี่ครับ เต้นสวดซาดสวดซาดนะครับนี่ครับ
มันมีบ่อพักอย่างนี้บน
ต้มใช้ใบมะขามอ่อนครับพี่น้องเอาปีนออกเลย
ได้ละ
นี่ครับ
<laughs> แข็งแรงได้รุ่น
อึ่งอายุหนึ่งปีนะครับเด้อ
รุ่นนี้แข็งแรง
สวัสดีพี่โจ้ห้าครับผมเสียงดีครับเพิ่นว่าครับผม สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ พี่ดาบวัดพี่คอมเมนต์ขึ้นมานั่งครับพี่บุญทรงพี่วันชัย อ๋อน้องนุ่มกับมาเลยครับน้องหนุ่มวินเทจนะครับเจ้าของ บ่าวหนุ่ม Channel ครับบ่าวหนุ่ม Channel ไปหาเลาะทายงัวไปขายงัวติดต่อน้องเพิ่นนะครับ สวัสดีพี่เมียกพี่พี่วินัยพี่บุญสมพี่วันชัย ครับ พี่ธีรวุฒิแล้วก็ทุกทุกท่านนะครับนี่ครับพามาชมชมอื่น อันนี้คือคืออันนี้ก็เตรียมมีส่งได้เนาะ
แม่นครับ
เสียไว้เสียนะครับพี่น้องครับครับ เอาใส่ ใส่ย่องมะพร้าวได้เนาะ
ใช่ครับแม่นครับ
มะพร้าวซับเตรียมไว้นะครับแล้วก็พรมน้ำเพิ่มนิดนึงนะครับนั่นนี่ครับ ครับ นานี่มันไข่บ่อื่นมามันไข่เลย
ใครครับใครรุ่นใครใครเดือนทุกท้ายนี่ครับ
กำลังนานี่คือไข่เดือนสุดท้ายแล้วเด้อครับ
รุ่นทุกท้าย
ตัวนี้ที่เพิ่นคัดไปนี่กำลังไข่นี่ครับนี่ครับท้องท้องท้องป่องๆนี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะให้ คู่หนึ่งนี่จะให้ทั้งตัวผู้ตัวตัวแม่ได้เนาะ
ครับเพราะมันต้องเป็นคู่กันเท่ากัน
คู่หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ
ซ้ำกับไข่ทีมไปซื้อ
ครับผม
ถ้าไม่มีตัวผู้
นี่เตรียมส่งเลยนะครับนี่ครับ เตรียมส่งแล้วครับติดตามครับจากสปปลาวนะโอ้ขอบคุณขอบคุณเลยครับ
เขาบอกเราสั่งหลายคนเนี่ยมันส่งมาได้
ครับ ถ้าเกิดว่าไปพ้อ
ครับ
ฟาร์มใดที่ ถ่ายไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเป็นตะเบิ่งกับสิไลฟ์สดนำนะครับ แล้วก็ถ่ายเก็บเป็นคลิปไปนำเดี๋ยวสิไปตัด ให้พี่น้องได้เบิ่งในช่องอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับ สวัสดีพี่สมชายพี่ต้งบาร์เบอร์พี่รัตนนท์นะครับ พี่ธนูนะครับ พี่อินปัญญาครับผมสวัสดีครับไปครับ กำลังแพ็คบรรจุครับออเดอร์หลายแห้งหลายเนาะ
ได้ครับมันต้องส่งต้องต้องส่งส่ง
ขายดีแห้งครับพี่น้องครับ
มือเนี่ยได้ส่งอีกอยู่
ครับ
<laughs> ปกติส่งอันจันทร์กับศุกร์มันจะได้เพิ่มมือนะ
ส่งส่งปกติส่งอาทิตย์หนึ่งสองมื้อครับ
ครับจันทร์กับศุกร์
จันทร์จันทร์กับศุกร์นะครับเด้อ
มันนี้ยันส่งมาเบิดอยู่
กำลังส่งครับเนี่ยอำนาจเจริญชัดแจ๋วพี่พลไส้ขอบคุณครับไปครับ
แต่ยังต้องเจาะไปนะครับนี่
ครับ
รุ่นแรกผมเจาะเจาะเจาะคางมันเวลาไปส่งเขาเลี้ยงกันมันตาย แต่เจาะมุมแบบมันจะบ่ตายครับนี่
โอ้อันนี้อันอึ้งหน่อยนี่แบบว่าใส่กล่องโฟมสิบ่ครับ
ครับต้น
ครับใส่กล่องโฟมแล้วก็ใส่ไปในถุงผ้าแยง
ปิด ปิดฟ้าเลยครับมัน
ข้างในก็มีอัน
วิวขาวขาวซับเนี่ยครับ
ข้าวครับ ครับปิดฝาสิเลย
แพ็คเลยครับมัน
ครับแพ็คน้ำแข็งใส่ไว้
บอกครับ <laughs> เอาไปมกเอาไปมกเลยนะ
ใส่ในมก
ว่าไว้ใส่น้ำแข็งความ อ่า ออเดอร์โอ้ออเดอร์ไลน์ครับยี่สิบรายการนี่นะครับพี่น้องเพิ่นแพ็ควันนั้นแล้วนะครับนี่สวัสดีครับพี่สมานครับผมสวัสดีเด็กหญิงเขมิกาครับ พี่ธงชัยนะครับเด้อพี่ลักษมนนะครับ สวัสดีครับนี่ครับเป็นตาหักนะครับนะครับนะครับ สวัสดีพี่สำเริงพี่อานนท์พรหมสุรินทร์ครับ โตผู้โตเมียเบิ่งจังไดจังสิฮู้
เออ
โตแม่มันสิใหญ่กว่าเด้ออ้ายเนาะ
แน่ครับ
จับบ่
โตแม่สิโตใหญ่กว่าครับ โตผู้นี่สิโตน้อยๆแล้วก็ข้างนี่ก็สิต่างกันหน่อยนึงหน่อยเนาะ
นี่ครับ
ข้างมันสิต่างกันหน่อยนึงตัวแม่มันสิข้างแบบว่ามันสิ
ตัวตัวผู้ข้างรามข้ามคำกว่าหน่อยหนึ่ง
เป็นสีเดียวสีขาวไปเลยนะครับตัวแม่ ตัวผู้นี่สีข้างสีคำๆนะครับพี่น้องนี่ครับ
ข้างคำคำ แม่นครับ
โอ้ อึ่งเลี้ยงนะครับนี่ครับผมเป็นอึ่งธรรมชาติ
เลี้ยงเลี้ยง
อึ่งธรรมชาตินี่หามัน
เลี้ยงปล่อยเลี้ยงปล่อยครับเลี้ยงธรรมชาติ
มันหาหาบ่มีแล้วหน่อยเนาะ
ครับหายาก
นี่ครับ
เลี้ยงก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
ครับ ดีเจสาวน้ำเยื่อมาสาวอึ่งของครับวันนี้
ให้อึ่งไป ให้อึ่งมาต้มมาที
สิว่าเอาไปต้มนะ
ครับมาเอาอึ่งไปต้ม
ใบบักขามอ่อนนะหวาน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงไปเบิงบอบอเลี้ยงบอพักเพิ่นนะครับอยู่ใกล้ๆครับ
ยอมรับประกันได้ก็ใครเสียออกก่อนมา
ตอนนี้เบิ่งบ่าวนิวแล้วไลฟ์สดนะคะ กำลังไลฟ์สดอยู่บ่ออึ่ง <laughs> ไปกวาดอึ่งให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
<laughs>
มื้อนี้มาพ้อคนดังพอดีพอดีพี่น้องเอ๋ย ก็เลยขออนุญาตนี่เบื้องหลังเพิ่นเด้อนี่เด้อ เบื้องหลังเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ บ่าวนิวเกษตรอิสานยุคใหม่ค่ะเพิ่นกำลังไลฟ์สดให้แฟนคลับ ทาง เฟซบุ๊ก ได้เบิ่งนะคะตอนนี้ก็ขออนุญาตเพิ่นเนาะให้เอื้อยถ่ายเบื้องหลังเจ้าในเด้อก็เลยว่านะคะ
สวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีพี่น้อยปีนี้ยังหลายป่ะครับไอ้
ยังหลายอยู่ครับ
ยังพอได้ขายนะครับเนาะ
ครับ
สุดยอด
จานซ่อนยังครับ
โอ้ย
ทานอ้วนแนวนี้เพิ่นไข่เลยแม่นบ่ครับ
ใครครับใครในท้องเลยตอนนี้
ไข่ในท้องเลยนะครับพี่น้องนะครับ อึ่งไข่ในท้องครับ มีพันธุ์ขายบอมีครับสวัสดีพี่แค่คลายเครียดครับ พี่ตามอำเภอใจนะครับ พี่กฤษณะครับคุณออเดอร์ครับพี่น้องคุณ เตรียมใส่ตะกร้าไว้ครับแพ็คไว้ครับ คูละสิบคูเศร้าคูหาคูก็ได้นะครับเนาะ
นะครับ
พี่กฤษณะจากบึงกาฬนะครับพี่พรทิพย์ล่าคำชอบดูมากๆนะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีพี่สุกัญญาครับพี่น้ำดวนนะครับ อยู่พิกัดฟาร์มเพิ่นอยู่บ้านพานบุญนะครับพี่น้อง ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลสวัสดีพี่สระแสนแปดเกาหลีชัดเจนครับเพิ่นว่า จังหวัดอุบลจ้าครับจังหวัดใดจ้าเพิ่นว่า สวัสดีพี่สุภาพรพี่มะยุรีดอนบัณฑิตนะครับ กำลังปีนเลยครับนี่ครับ ปีแหกของขัง สวัสดีพี่สมจิตครับ พี่สมจิตธัญโชติไพบูลย์นะครับอันนี้เตรียมนะครับเตรียมอีส่งครับ เอาไปสนใจกับ อ่าโทรเบอร์ยังครับไอ้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่
หกศูนย์ห้าหก
หกศูนย์ห้าหกนะครับเด้อเฮียดุลครับเฮียดุลพลบุญ
พูดเพิ่ม <laughs>
พูดเพิ่มครับโอ้ยไม่ใส่เนาะมัน
เปลี่ยนนามสกุลให้เพิ่น
พี่อดุลพูนเพิ่มนะครับเฟซบุ๊กเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษไปพิมพ์หาเอาเองนะครับเด้อ อดุลพูนเพิ่มครับเบอร์โทรบอกไปแล้วนะครับเด้อ การกระแจ้งไปแล้วนะครับพี่น้อง ไปจำไม่ได้แล้วย้อนเบิ่งอีกรอบรอบนึงครับขอบคุณครับสวัสดีพี่ปีชา อึ่งครับป้ามอึ่งป้ามอึ่ง ย่ามนี่มันไข่บอมันไข่อยู่นะครับเด้อ
เต็มท้องเลยครับตอนนี้
ขอเบอร์เพิ่นแน่ขอให้แล้วครับมาหันนี่ครับอิสราเอลรายงานตัวครับโอ้สวัสดีครับเกาหลีชัดเจนครับสวัสดีพี่ปีชา
อิสราเอล พม่าก็สั่งเลยครับ
พี่นานาพี่อะไรก็ได้พี่กาญจนาสำรวย
พม่า
พี่บนเรื่องหงห้อง ครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง อ้าวโอเคครับพี่น้องนี่ครับเจ้าของฟาร์มครับ ครับอัน YouTube ช่องอันอีสานออนซอน นะครับสาวน้ำยืนครับ เดี๋ยวไล่นาพอกันไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรายละเอียดการขั้นตอนการเลี้ยงต่างๆการดูแล สีไปอัพให้เบิ่งอยู่ในคลิปเด้อครับเด้อ ขายตัวจักบาท
ตัวน้อยสองบาทครับตัวน้อย
ตัวหน่อยสองบาทครับผมตัวใหญ่ คู่ละห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
นี่ครับ ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ชลบุรีครับโอ้สวัสดีพี่ล่ำล่ำพูนบ่ครับจากสปปลาวได้เนาะครับผมสบายดีครับไอ้พี่พงศักดิ์สอนใสทรงดวนครับเปิดว่า
เอาปีนออกแล้ว ปีนออกแล้ว
ปีนปีนเอาอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> โดดแล้วคนนะไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใส่ละกระโดดไปใส่ละ อึบว่ายลูก
<laughs> ไปอย่างเดียว
ล้างแล้วก็เข้าไปคือเก่า ล้างแล้วก็เข้าไปคือเก่า อ้าวมาได้เบิ่งคักขนาดเลยเบิ่งฮอดยูทูบเบอร์เบิ่งทั้งอึ่งหมดตานี่ <laughs> ขออนุญาตพิเศษ <laughs> อาดเนาะ หลงทาง
นี่ถ้าตัวใหญ่เอาใส่แบบนี้ออกเบิดครับนี่
แต่
เอาเป็นหยังคือออกได้เขาเขาเจาะบ่
นี่ถ้าใส่พะแยงเขียวนี่ขาดเบิด กลางคืนมันจะดันออกเลยครับ
เขาเจาะเขาเจาะผาแงง
เจาะพะแยงแล้วก็เจาะอันนี้ออกพร้อม
โอ้เนาะสร้าง
ขาหลังมันจะดันออกเลย
โอ้จะเป็นแบบนั้น
ครับนี่มันขาหลังมันดันแบบนั้นนะ
อืม
นั่นดันลงยุดยุดมัน
จ้ะ เบิ่งหันเบิ่งบ่าวนิวช่องเกษตรอีสานยุคใหม่คนดังเพิ่นไลฟ์สดพี่น้องคะ
ข้าว
ไลฟ์สดสด บ่ได้ต้มแล้วซุมื้อนี้ หายาก มีบ่ทางอันน่ะ ทางเดชมีบ่บ่าวนิว พอมีบ่
โอ้ยบ่มีดอกเอ้ยบ่ได้ยินข่าวจักเทื่อ
บ่ได้ยินเสียงฮ้องเลยบ่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหรือได้ยินอยู่
โอ้ยบ่มีดอกครับ
แม่นบ่นั่น
มีปั๊บเขาก็จับไปต้มปั๊บ
หายากเนาะคุมื้อนี้อีหลีเดะ
ฉีดน้ำพร้อมบ่
พอจะจะหอดมือนะครับนี่
เบิ่งเบื้องหลังบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่
เดี๋ยวมันจะแห้งเพราะมันมันอยู่ในรถ
เพิ่นมาถ่ายทำคลิปนะคะพอดี ฮู้ว่าน้องจะมานั่นล่ะก็จอบมามาเบิ่งเพิ่น <laughs> ว่าออนซอนนำเพิ่น ขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ